วันนี้คุณบิ๊กจะมาสรุปสูตรเคมีมปลายนะม สี่เทอมสองเรื่องของสมบัติ Colligative นะเป็นสมบัติของสารละลายที่มีตัวละลายระเหยยากนะสมบัตินี้จะทำให้นะจุดเดือดของสารละลายสูงกว่าจุดเดือดของตัวทำละลายปกติ เช่น ถ้าใช้ตัวทำละลายเป็นน้ำปกติเดือดร้อยสารละลายในน้ำจะจุดเดือดเกิน หนึ่งร้อย และอีกสมบัติหนึ่งของมันก็คือจุดเยือกแข็งจะต่ำกว่านะจุดเยือกแข็งปกติของตัวทำละลาย เช่น ถ้าใช้น้ำเหมือนเดิม ปกติเยือกแข็งที่ศูนย์องศา รอบนี้สารละลายจุดเยือกแข็งจะต่ำกว่านะศูนย์องศา สมบัติ Colligative เป็นสมบัติที่ขึ้นกับปัจจัย สาม อย่างด้วยกันนะโดยถ้าเป็นตัวละลายก็คือตัวที่เราใส่ลงไปจะขึ้นกับแค่ปริมาณ กับอีก สอง อันขึ้นกับตัวทำละลายก็คือตัว solvent ด้านนอก ซึ่งอันเนี้ยขึ้นกับทั้งชนิดและปริมาณของตัวทำละลายด้วย ส่วนในการคำนวณก็ง่ายมากเลยเป็น delta T เท่ากับ K คูณโมแรลนะซึ่งค่า K เป็นค่าคงที่ที่บอกว่าจุดเดือดจะเพิ่มขึ้น หรือจุดเยือกแข็งจะลดลงเท่าไหร่ต่อหนึ่งโมแรลถามว่าการคำนวณเรื่องนี้มาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง ถ้าเอาใกล้ตัวเราหน่อยก็น่าจะนะทุกคนคุ้นเคยกับนะไอติมหลอดที่เขาจะแช่ลงไปในน้ำแข็ง ซึ่งปกติมันจะเยือกแข็งได้แค่ศูนย์องศา แต่เขาโรยเกลือลงไปด้วยมันจะกลายเป็นสารละลายเกลือ จุดเยือกแข็งจะต่ำลงไปกว่านะศูนย์องศาจึงทำให้น้ำหวานที่อยู่ในหลอดนะกลายเป็นไอติมหลอดได้นั่นเอง รวมถึงถ้าใครเคยกินโค้กวุ้นตามงานวัดต่างๆ ที่เขาจะอยู่ในเครื่องเขย่าไปเขย่ามาน้ำแข็งนั้นก็ใส่เกลือเช่นกัน อันนี้เป็นตัวอย่างที่เกิดขึ้นในประเทศไทยที่เรานะเห็นในสิ่งชีวิตประจำวันใกล้ตัว แต่ถ้าอยู่ในต่างประเทศประโยชน์มันเยอะยิ่งกว่านั้นอีก ก็คือในช่วงหน้าหนาวที่เวลาหิมะตกลงมา บนพื้นถนนจะกลายเป็นนะน้ำแข็งหมดเลย ถนนจะลื่นมากเป็น icy road อุบัติเหตุอันตรายถึงชีวิตดังนั้น เขาจำเป็นต้องทำให้น้ำแข็งละลายทำยังไงล่ะ เขาก็เอารถไปโรยเกลือเลยจ้าเกลือเหล่านี้ก็จะละลายน้ำแข็งลงนะตอนคุณบิ๊กไปอยู่เมืองนอกตื่นเช้าขึ้นมาคุณบิ๊กเคยเห็นถนนที่ตอนกลางคืนปกคลุมด้วยหิมะแต่ตื่นเช้าแล้วหิมะหายตัวไปแต่มันเหลือเม็ดขาวๆตอนแรกเขาจะว่าเป็นน้ำแข็งนะไม่ใช่จ้ามันคือผลึกเกลือที่ถูกทิ้งเอาไว้นั่นเอง